มาเพิ่นมาเบิ่งลำเรื่อง
เฮ้ยเขาว่าคณะใหญ่บ่บ้านอันนั้นน่ะ
อะไร
คณะรามนะ คณะยัง
กินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยง
เรียกว่าคณะ
ช้างเครื่อง
เรียกว่าคณะใหญ่สุดคือ
งัวกะคะสดๆ คะใหม่ๆ พี่น้อง พูด 500
บ้านอีหยังเลยลูกแก้ว
มื้อนี้สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนบ่าย ยังบ่ทันได้กินข้าวบ่าย ข้าวเที่ยงอยู่ ออกมาเฮ็ดคอกงัว ลงมาบ้านมาเฮ็ดคอกงัวเนาะ คอกงัวอยู่นาพี่น้อง เฮ็ดคอกงัวจบเจือได้ปีนี้ โครงการเลี้ยงวัวนะ ก็เลยสิพักกินข้าว กินแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ
อยู่เขามีได้ อยู่เขามีเงินได้
ที่ชาไป ชาไปเท่าไหร่ ทางนั้นก็คันบ่มีโรคไปก็บ่ได้ไปดอก
สังเกตเขียงพี่น้อง สังเกตเขียง เอาฮากไม้เฮ็ดเขียง
เงินค่ารถ ผู้ละ 100 ก็ได้ไปได้แก้วที่นะ
ไปเบิ่งหมอลำนะ มาก
ผู้ชี้แก้วบ้านไผ่นะตึกอยู่
ไปเบิ่ง ข้อยละยอมเบิ่งหมอลำนี่ หาวนอนบ่ไหว
เป็นไง บ่ทันแล้ว เอาเมือนะ อย่าเมือให้แม่เฒ่านี่ อย่าเมือเกี่ยงนี่ เอาเมือให้ป้าบ่แม่เฒ่าโอ้ย
เอาที่
ที่น่ะ ที่ดิบนะ เมือให้เราให้กินอีกตอนนึงไงนะ
เอาให้แล้วนะแม่
แบ่งมาให้ป้าบ่
สิเมือเอาเกียงก็ยังเว้าอยู่ มันยินบ่ฮู้น่ะ
จับนะพี่
ใบขี้หูดมาเลยแหละ
เออ ใบมันขี้หูด
เอาไว้ดอกว่าดิ
หมากนาวเด้ บ่ได้ใส่บ่หมากนาว
จับนี่
โอ้ย ยังให้จับ
คือกำปั้นนี่
มันคือเป็นตาสิหยาบแต่ตอนนั้นน่ะ เออ หยาบแท้
เป็นหยังวะ เราสิเฮ็ดให้กิน
เออ
เราอยากกินติ
เอาตัวนั้น
เอาตัวใหญ่นะ
ตับไตมันบ่มีบ่
เอาให้เบิดตัวนะ
แต้งใส่ตะกัวเครื่องในมัน
เล่นบ่มี
เด้น่ะ
พุงพิงมันน่ะ เด้นี่นี่นี่
เราแต่งกินเองแล้ว
เพี้ยเด้จ้ะ เพี้ยเด้บอกให้แล้ว
เพี้ยก็เยอะใส่หน่อยหนึ่งนะพี่ เฮ็ดกินก็ยากเด้แก้ว
บ่เป็นก็บ่กิน
คันเฮาเฮ็ดบ่ทันแล้วเด้
ข้างนอกเฮ็ด
เมื่อได้เฮ็ดมาเลย
เป็นปูเป็นปลามาแล้วบ่ได้เฮ็ดได้ ก็คือตัวแล้วได้เอี้ยนได้หยังน้องมาให้ก็คันข่อยบ่เฮ็ดให้ แล้วบ่ได้ปาดได้
ยาง
แล้วบ่อยากปาด แล้วบ่อยากเฮ็ด
ไม่ใช้บ่วง เอาจะไป
เสร็จคอกงัวพี่น้อง โครงการเฮ็ดคอกวัวนะ สิเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย แต่พอดอกเลี้ยงกะ ผู้ข้านี่บ่ได้เลี้ยงแล้ว โอ้ งัวก็ฮ้องอยู่ เฮ็ดอยู่ดอนหัวนาพี่น้อง ที่เราว่าสิกินเป็ด ขังเป็ดอยู่หั่น ข้างๆ ผัดขางัว ก็เลยซื้องัวซะ ซื้อซี้นงัวซะ 500 บาท กินได้อยู่เทื่อหนึ่งก็พอดีอิ่ม
มันออกแต่นี่ได้นี่
น้ำปลาแดกดิบใส่พ่อ
แนวมัน
เลยจังไห้เอ้ยอันที่
ได้ว่าได้อันกระปุกอันน่ะ
กระปุกหนึ่ง
กระปุกหนึ่งบ่ได้คือปีแล้วนี่
โอ้ย บ่เต็ม บ่ได้เต็มคักนะ ปีกนะพ่อใหญ่ก็เดี๋ยวเอาเว้าอัน
อ๋อ ว่าเพิ่นไปตึกแฮปี
มาให้เฮา
ไปมันบ่คือปีก่อนนั่นนะ
เฮาลงไปเทื่อใดก็บ่ทนนำหมู่นะหั่น ตายปุ๊บ
ปลาแดกตัวเอง
บ่ มันนั่น เจ้าบ่ทน บ่อยู่
ข่อยอันนี้
สูตรลาบเลือดพี่น้อง สูตรลาบเลือด อาหารเที่ยง
บาทก็บ่ได้จักโต
เฮ็ดแล้วก็สิไปคั่วนำอยู่
ปลาแดกไหม้ ปลาแดกไหม้ติ
ปลาใหญ่บาดหัวนะเฮ้ย ตะกี้มี
คือตะข้อมนี่
เดี๋ยวหอมเสริมบ่ได้เด็ดใส่บ่ อาทอง
ว่าไง ปลาแดกคิดเด็ดพอได้ชามปู มีแต่ปลาขาวเลย
ได้หลายอีหลีเนาะ
ย่างแล้ว เขาจะเอาอัน
น้ำเบิดเลยน้ำ
เจ้าเขามาเล่นมา
หอมลาบกับบักงามๆ พี่น้อง
น้ำนี่อยู่นะฮะ
กี่ไร่
ใจนะแก้ว
มัน
ป้า
โอ้ย จะมาน้องตื่น โอ้ย บักห่า
ต้มก็จะสิสุกเลย
มันหัวอยู่อ่ะ
มันหัวมาเฮ้ยแก้ว
ตื่น นอนหลับนอนนั่งหลับทั้งปัน โอ้ มาไปกับมัน
บ่
เมนูต้ม เมนูต้ม ต้มเนื้อ ต้มเนื้อ
เจ้าเป็นไข้เนี่ย โอ้ย ของข่อยคือใส่เหือตีนนี่ออกแต่อยู่กะแตกบ่
ถ้าพดไม้นะมาใส่เนาะ
ใส่น้ำปลาแดกอยู่
เฮ้อ ลืมเลย ใส่แต่เป็นนัว ใส่แต่น้ำปลา
ไปย่อหมอมาตั้ง
นี่แหละ
มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง แล้วแล้ว
น่าจะเชื่องกวนเราพ่อใหญ่ไว้
เออ มา
อันบ่เปื่อย อีห่าเนาะ
ขออีคันน่ะเด้
พ่อใหญ่ด่า
เออ
เดี๋ยวเห็นพ่อใหญ่ถือขวดก็แล่นไปเลยบอก
มันก็ฮู้จักความอยู่เด้ มันก็
ฮู้จักความ
เออ มันก็แพงพ่อใหญ่มันอยู่
ใครกลัวมาอยู่เด้อ
แล่นไปหาพ่อใหญ่
กินตายบ่มาล่ะ
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องกินข้าวบัดนี้
กองเครื่องตัวนี้
เอางัวเข้าคอก ค่อยค่ำยามแลงพี่น้องอยู่บ้านเฮา นำมา นำมา บรรยากาศแล้วข้าวแล้วน้ำแล้ว จักหน่อยก็สิได้ปล่อยงัว ตอนนี้ยังได้ผูกอยู่ เพราะว่ามันยังมีบางภาคส่วนเพิ่นก็ยังบ่ทันแล้วเนาะ เข้างานเข้าเจ้าเข้าหยังนะพี่น้อง